สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ วันนี้แอดเอาคลิปน่ารักน่ารักของ พี ยู ในเพลงกอข้าวมาฝากค่ะ ซึ่งนายห้างประจักษ์ชัยนะคะ ก็กำลังเร่งนะคะถ่ายทำตัดต่อวิดีโอนะคะ เอ็ม วี เพลงกอข้าว บอกเลยค่ะเพลงนี้นะคะ มี อี พี ช็อตๆน่ารักน่ารักให้เราได้รับชมออกมาเรื่อยๆค่ะ ไปให้กำลังใจน้องๆ พี ยู ในเพลงกอข้าวได้ที่ไหทองคำเรคคอร์ดเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าน่ารักมากๆค่ะ อยากจะดูเต็มๆกันแล้วนะคะ อดใจรออีกนิดนะคะ บอกเลยค่ะว่านายห้างประจักษ์ชัยนะคะ วางแผนนะคะ เรื่องราวของหนุ่มสาวในเพลงกอข้าวได้ดีมากๆค่ะ สนุกสนานแน่นอนนะคะ แค่ฟัง teaser นะคะ ก็บอกเลยค่ะว่าอดใจไม่ไหวอยากชมเต็มๆกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปรับชมบางส่วนของเพลงกอข้าวจากหนุ่มสาว พี ยู กันเลยค่ะ
ทางใหญ่อีหลีว่ะเพื่อน
เฮ็ดจั่งใดเราค่อยสิสมเขาวะเพื่อน
โอ้เพื่อนดูสภาพเฮาแม่ดูแต่งตัวมอซ้อส้มปันดิงานก็บ่มีเป็นหลักเป็นแหล่งมีอย่างเดียวเพื่อนโตต้องหาอย่างทำเป็นสิ่งเป็นอันละสั่งเนื้อสั่งโตได้ละกูว่ามึงทำได้ว่ะเพื่อน
พยายามแล้ววะ
โอเคดีมากเพื่อนไปเอา
รออย่างตั้งใจ สวัสดีและสวัสดีไปก่อนนะทุกคน
คือบ่ล่ะ
เอ๊ะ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 เดี๋ยว
เอาอ้าย
เอาเดี๋ยวสักครู่นะทุกคน เอาอ้ายเอาเอาเบิ่งก่อนลูดไปหม่องก่อนนะ
ไอ้
เอายังมาท่าน
พามาจะใส่นี่
มาได้ใส่เนี่ย
ไปไปหน้ามา
ไปหน้ามา
เอากินน้ำซะก่อน
โอ้ยเอาเลยเดี๋ยวมันสิเปื้อนของเจ้ามือมืออ้ายยังเปื้อนอยู่เลย
เออบ่เป็นหยังดอก เอาจะค่ำบ่มีแห้ง
จากคำ กินน้ำเป็นคำเลยนะ
อ้ายเกรงใจ
แหมกินจะค่ำเนี่ยเอามา
ปฏิเสธสิโทษ
กินนำกันบ่
ไอพี่ คู่ใส่อีกแล้วบ่เมื่อยบ่มากินน้ำก่อนเร็ว
เออ โอเค โอเค
ให้ไปกินน้ำกันที่นี่แหละยิงพอดีก็ว่า แต่ตอนน้อยก็เอา เออกินน้ำจะค่ำอยู่เนี่ยให้ไปกินน้ำดีกว่ายิงพอดี
ขอบใจเด้อ
บ่เป็นหยัง
ขอบใจเด้อมันตอนน้อยๆคือบอกไทยลาวคือมันมันไปอยู่ไทยโดนมาพี่
ไอพี่
โอ้
เจ้ากินขนมบ่ถ้าเจ้ากินแล้ว เจ้าสิเรียนหนังสือเก่ง
เออไปหามาจนคือเนาะ
เจ้าอยากเป็นหยังไงมาก
อยากเป็นคนเฮ็ดงานเก่งๆจะได้ดูแลเจ้าได้
ข้าสั่นยามไงเขามาเป็นแฟนกันนะ ตอนเนี้ยมันจะค่ำแล้วเขาพากันเมียปะ
อันนี้โดดนิดนึงเดียว
กี้เฮ็ดหยังนั่นเข้าบ้านเฮือนเฮากำลังสร้างเดี๋ยวขี้ตมสิมาเปื้อนเฮือนเฮา
เบย
เร็ว
เบยขี้ตมจะมาเปลี่ยนเนียน
ใจเด้อ กะซั้นอ้าย
ขี้ตม
ขอตัวเมือก่อนเด้อ จั่งพ้อกัน ไปเพื่อน
ขี้ตม ไอ้ ไอ้พี่มากรุงเทพเป็นเวลาโดนเลยว่าโนเล่าว่าของ
โอ้ยกับ เอ้า มามากินข้าว มาไสเนี่ย
มาแต่เฮือนจ้ะ
มา กินข้าวก่อนกินข้าวไป
อ้าย
หือ
หนูรู้แล้วเด้อ แม่เว้าหยังนำอ้ายแหน่
เว้าหยัง
เอาคือคือแท้
เอ้ามื้อนั้นเด้
อ๋อ รู้แล้วบ่ อืม ก็ ประมาณนั้นล่ะ
ประมาณนั้นนะ
ก็ อ้ายก็สิเฮ็ดให้เห็นละกันแต่
ไอ้บ่สัญญา
อ้ายสิบ่สัญญาเด้อ แต่ก็สิ พยายามเฮ็ดให้ เจ้าและพ่อแม่เห็น
มันเมียนบ่เดี๋ยวนี้
เนาะ กินข้าวกินข้าวมา
กินข้าวกินข้าว
เอ้ยเนี่ยเฮ็ดบ่ได้จั่งใดนี่ปลายังแซ่บปานนี้ <laughs>
โอ้ยกลัวกูสิมีเวลาตัดต่อ โอ้ ไม่ ไม่ใช่อุ้มเข้ามา ไม่ใช่อุ้ม ตัวอย่างขี้ตมเปียดเฮี้ยนไว้เจ้าดิ โอ้ยเดี๋ยวเนี่ย
คือบ่มีสัญญาณมาแม่นเฮ็ดโรงงานบ่วะ เขาเหรอ
เลื่อนไปเลยเลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อน
ลำไยไหทองคำกำลังเปิดรับสมัครแดนเซอร์ชายแท้สองคนอยู่นะครับ
มาละ
และที่
เลื่อนไปเลื่อนมาสักทีเลื่อนเลื่อนอีกเลื่อนทั้งสิ่งมาเลื่อนผ่านมา เลื่อนผ่านเลื่อนผ่านโอเคปึ้ง ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเขาจะเห็นหมด หอมกันอย่าจุบจุบกันเนี่ยอะไรเนี่ย มีอุ่มสีดาเนี่ย ตามอยู่ก่อนเด้อ มุมนี้ได้ยืนนอกรั้วคือคักแท้ ยืนนอกรั้วคือคักแท้ว่าสันป๊าดหลายคนพอใจมุมนอกรั้วอันมาหัวเราะ ตามแม่ห่างเลย เดี๋ยวมันจะไปเยาวราชก็ไปหากิน
อี พี สามนี่เราต้องเก็บแม่อุ้มใช่ไหม
หมูฉลาม อี พี สามนี่คือ ผู้บ่าวที่บ้าน ต้องอุ้มไม่อุ้ม แบบหนีไปเลยเด้มาคูไม่อุ้มได้ป่ะเนี่ยพวกโจรนะมันจะมีพวกมันจะมีพวกโจรเนี่ยหนังเรื่องเนี่ยหนังเรื่องนี้มันจะมีแบบ รักแบบโหดก็มีนะอืมแล้วก็จะมีแบบ ผู้บ่าวที่บ้าน ผู้บ่าวที่บ้านมาฉุดมาฉุดนางเอกไปข่มขืน แต่กำลังจะข่มขืนสำเร็จ กำลังจะ อยู่ในกระท่อมเถียงนา เตรียมตัวนะ แล้วพวกผู้บ่าวที่บ้านกำลังจะข่มขืนสำเร็จนะ ไม่ใช่ไปลงแขกเกี่ยวข้าวนะอันนี้คือกอข้าวแล้วนี้พวกพระเอกก็มาทีนี้ ไปชิงตัวนางเอกมามานะตอนนี้ต้องมี อี พี หกนะตอนอันนั้นคือ อี พี หกนะ อี พี สามยังไม่ได้เกิดเด้ อี พี สี่ อี พี ห้า อี พี หกตรงนี้การชุดกระชาก ผู้บ่าวที่บ้าน
ทำอะไรที่ว่าให้แม่นะใจอ่อนไม่ได้
ย่าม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 ยุกิย่ามยุกิกลับไปบ้าน ก็มีผู้บ่าวที่บ้านมามามัก มาแอบชุดอยู่หน้าหมู่บ้าน อ่าบ้านนี้มากรุงเทพมาเรียนอยู่มหาลัยอยู่กรุงเทพมาผู้บ่าวอยู่มหาลัยคณะก็มาจีบบอกพี่พี่นี่คือประสาทแดกเลยวันไปคือจะสิเราฟัง ฟังมหาลัยผู้บ่าวที่รูปรอหน้าที่ตีหรือสิเราฟังย่ำยุกิกลับไปรับงานคอนเสิร์ตอยู่แถวอีสานกลับไปนอนบ้านผู้บ่าวที่บ้านก็มาจีบคนเสียนาอืม ก็ก็เลยต้องตรงนี้การแบบว่าระวังทั้งสองทางเนี่ยอ่า ก็เลี้ยวเจ็ดสิสิมีสิมีนี่นี่อยู่ นะเรียนเรียนมาหมองสิ่งไหมกันนะห้องมักหมองสิ่ง อี พี ที่หกนี่ตรงนี้มีเล่นโจรนำให้ให้ปอกซีเป็นโจรเนี่ยเขาบอกให้ปอกเป็นโจร มันคือว่าเราปอก นะให้ปอกซีเป็นโจรอืมปาดปานั้นเลยอาจารย์ต้องชุดนางเอกไปข่มขืน ตรงนี้ฉาก คือ ดึงกระชากมาเลยเสือนี่เกือบหลุดนะออมตอนนั้นคือต้องดึงแบบแบบรุนแรงเลยเด้แบบตบจูบเลยเด้ หนังตอนนั้นมันว่าจริง อ่าแบบหนังแบบอะไรเนาะแบบ จำเลยรักเลยเด้ แบบนี้เลยก็แบบกระชากเลย กำลังเสียบนี่เลยกำลังเข่าได้เข่าเข็มเลยพี่พี่ก็แบบมูมาเนี่ยไปพอพอดี อ่า เนี่ยมันต้องมีแบบการ ฉุดน้ำเด้ อาจารย์มันสิบน้ำเน่าเด้อาจารย์ไม่จบง่ายนะ มันต้องยืดออกไปอีกยืดออกไปอีกตั้งแต่อีพีสองกูก็ไปทายอยู่คนแล้วอืมอันนี้ขอยากเรื่องไปขายปลาแดกขอยซื้อได้เนี่ยแต่สันมันได้จบไปได้เนี่ย อาจารย์พระเอกจะต่อยจริง อ่านอกบทว่า พระเอกก็ถึงถือโจรต่อยกันเนี่ยอ่าต้องถือโจรต่อยพวกผู้บ่าวที่บ้านเอาขวดเบียร์เอาขวดเหล้าขาวตีหัวพี่พี่สลบอีกวะเนี่ย นางเอกก็ถือเขากำลังสิปั๊มอีกนะพี่พี่ก็ปืนขึ้นมาอีกด้วยเนี่ยโอ้บ่บ่บ่จบง่ายดอก ว่าบ่จบง่าย คือเขากำลังสิแบบ กำลังสิดึงเสือออกมาแล้วกำลังสิพี่พี่จับคอนได้ป่ะเนี่ย จับคอนได้ ทุ่มพลังกายสุดเถียดเลยบืนใส่ฟาดหัวโจร โจรคนนั้นคือปกปอกซีด หรือว่าเอาบักบอลเอาบักบอลบานไหลดีบอลเป็นโจรหน้ามันซัวดีป่ะหน้ามันดากดีเนาะเอาสั่นบ่ล่ะเฮ้ยเฮ้ยห้ามหอมกันไว้ บ่ได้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 สูตรกลับมาให้เก่ากันนะ สวัสดีและสวัสดีหนึ่งตัวอย่างบางตอนเท่านั้นก่อนนะก่อนที่ผมจะไปงานนะ อืม สูตรมาสูตรมาสูตรมา เบิ่งตัวนี้แล้ว อืม อย่าเบิ่งไม่อุ่มไหม ตรวจพบอยู่เฉยๆนะครับเดือนมาหมดเลยเดือนมา เออเออเบิ่งไม่อุ่มมา
กี้เฮ็ดหยังนั่นเข้าบ้านเฮือนเฮากำลังสร้างเดี๋ยวขี้ตมสิมาเปื้อนเฮือนเฮา
บุ้ย
เร็ว
ขอบใจเด้อ กะซั้นอ้าย ขอตัวเมือก่อนเด้อ จั่งพ้อกัน ไปเพื่อน เด้งเลย โอ้แซ่บ เอ้า มามากินข้าว มาไสเนี่ย
มาแต่เรือนจ้ะ
มา กินข้าวก่อนกินข้าวไป
เอาเบิ่งประมาณนี้แหละเด้อพี่น้องขอไปได้ป่ะเนี่ย
อ้าย
ขอสิ่งนะ
หือ
หนูรู้แล้วเด้อ
เลื่อนไป
แม่เว้าหยังนำอ้ายแหน่
อืมแบบเอาติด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 มันต้องน้ำเน่า คือนางเอกต้องโดนฉุดบานพระเอกไปซอยไม่มีปุ่มจังอ่อนจังใจอ่อนถือว่าเป็นอัศวินมาขาวเป็นคนที่มาปกป้อง ลูกสาวเจ้าของใดจึงยกบักพี่พี่ให้เป็นลูกเขยจังสิวะ มันยังสิจบดีเด้ อ่าไม่จับไม่อุ้มไปด้วยล่ะอาจารย์ไม่อุ้มวะให้โจรไปจับไปวะ ให้โจรจับไม่อุ้ม
สร้างไม่อุ้มแล้ว
หลังจากไม่อุ้มลดหุ่นได้ก็เลยเป็นที่ต้องตาต้องใจของโจร อ่า ก็เลยจับทั้งแม่อุ้มไปคือกันโอ้ยมันสิโหดโพดอ่าแล้วก็พอตุ่มไปซอยประมาณนี้ อู้พอตุ่มไปซอยกับพี่พี่ก็เลยได้ความดีความชอบ เห็นใจกันเอาบอลเป็นโจรเอาปอกอยู่ฟังนางเอกกับพระเอก บทถ้าจับไม่อุ้มพี่พี่ยิ้มเลย โอ้ยว่าจบง่ายดอกหนังเลยเนี่ยเออ มีโดดนิดนึงนะตอนปลายมันยังไม่ยอมไม่เจ็บมันยังไม่ไม่เป็นขาวดำหมดนะ โจรชิงท่องไม่อุ้มแมนบานนี้พี่พี่ไปซอย อย่างอีกซีนหนึ่งอีกอีกอีพี่หนึ่งเนี่ยเพราะว่าไม่ไม่ตุ่มใส่ท้องหลายบานนี้ พี่พี่ต้องสั่งความดีคือ ไม่อุ้มเห็นใจเขาเขาจับไม่อุ้มเออชิงท่องไม่อุ้มพี่พี่กับขี่รถซาเล้งผ่านมาพอดีเลยต่อยกับโจร ต่อยกับโจรอยู่ผู้บ่าวที่บ้านแถวนั้นอาจจะมีวาวขี่ยาแถวนั้นมาเห็นท้องไม่ไม่
อาจจะดึงกระดึงดึงกระชากพี่พี่มามาซอยเริ่ม
กระดึงกระชาก บานนี้ พี่พี่ขี่มอเตอร์ไซค์เล้งมาก็บอกอดีมาพอดีเลยมาพอเลยมาซอยว่า
ที่ผมถ้า ให้เพจไปที่ปริยานตรงไอ้ ไอ้โทนแดงหน่อย ตรง
เออ
คอหน่อยนะครับ
ไปทายหันบ่ครับ
ท้าย ตรงบัว
หลวงเก้า
บัวแดงแม่ครับตรงนั้นได้หลายชิ้นออก
ได้หลายซี่นะครับผม
เอาคำว่าฮักไปเจรจาให้ฟ้า
สามปีก็พอจบว่าสันให้โจรจับให้อุ้มแล้วให้พี่ๆไปซอย โอ้เป็นตะมวน อืม โอเคตามนี้เด้อครับพี่น้องเด้อมันสิพอจบไง ขอยสิไปทะลุธุระขอยก่อนถอยรถถอยรถ ออบใจไปใส่สิทธิ์เลือกตั้ง กับไผ
ให้ให้ เอาจองรถกับเดชจองมาแล้วรถทัวร์
ไม่มีปัญหา มาเมื่อใด
ให้ไปเถอะ วันจันทร์วันอังคารตัวเลือกตั้งแล้ว
มึงเสียเขาเลือกนายกอยู่บ่
ไปล่ะ
มึงก็เสียเขารับรองผลบอกว่ามึงต้องสิมามึงเสียเขาได้ตั้งรัฐบาลมึงยังสิมา
บ่ได้เนาะบ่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 ให้เลือกตั้งแล้วก็มา
พระเอกนางเอกเหมาะสมกันมาก แม่อุ้มใจอ่อน ให้กับพี่ๆเข้านี่แหละ เมื่อไหร่จะ ได้ปั่น
ค่อยๆเริ่มใจอ่อนเห็นความดีของพี่ๆ
เพลงนี้อาจารย์ใกล้จบสิจบง่ายบ่อาจารย์
โอ้โห
อ่าบานี่สิบ่ฮอดเกี่ยวเขาอีกหมัว ช่วงเกี่ยวเขาจังสิได้สิ่งใหม่เด้ว่าตอนนี้บ่มีเขา เขาว่าท่านออกร่วงอยู่ สิไปจบตอนปีใหม่พุ่นล่ะ
ปีหน้า
ดีหน้าเด้หลังเรื่องนี้จังสิจบ บ่ได้ปล่อยง่ายดอกเพลงนี่อืม บ่มันหลายอีพี่ ยกกองทายไปมหาลัย ยูกีอีกยกกองทายไปหาผู้บ่าว ไทบ้านอีกมันหลายเวอร์ชันนะบทพิสูจน์รักแท้
ยังไงบ้างคะ ถูกอกถูกใจแม่แม่แฟนคลับ พี ยู มากใช่ไหมคะ อดใจไม่รอไม่ไหวเหมือนแอดไหม รับรองนะคะว่าอลังการงานสร้างฟินจิกหมอนแน่นอนค่ะสำหรับเพลงกอข้าวนะคะ อย่าลืมไปให้กำลังใจลูกๆกันเยอะๆนะคะ ส่วนวันไหนนั้นที่จะลงจอเต็มๆนะคะ ใน เอ็ม วี เพลงกอข้าวเดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตให้แฟนคลับ พี ยู ได้รับฟังอีกทีนึงค่ะ ขอขอบคุณนะคะ เพลงดีๆ คลิปดีๆจากนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำค่ะ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ